คดีนี้อีกหนึ่งเรื่องนะครับ คดีนี้เป็นคดีเช่าซื้อนะครับเพื่อนๆเป็นการนะครับยึดรถตู้คืนรถตู้กันไปนะครับทีนี้โจทก์ฟ้องมาที่ศาลจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับเรียกค่าเสียหายมานะครับหลังจากที่คืนไปแล้วขายขาดทุนโน่นนี่นั่นนะครับค้างสามงวดด้วย หกแสนกว่าบาทนะครับเพื่อนๆหกแสนกว่าบาทนะครับส่วนผมเป็นทนายจำเลยสู้ให้ว่าสัญญามันเลิกกันโดยปริยายแล้วนะครับเนื่องจากนะครับยังไม่ครบสามสิบวันที่ก็ส่งหนังสือมาเลิกสัญญาเลยโจทก์กับส่งตัวแทนมายึดโน่นนี่นั่นแต่ศาลชั้นต้นนะครับยังไม่เชื่อนะครับก็ยังคงพิพากษานะครับให้ตัวจำเลยของผมนะครับชำระเงิน สามแสนกว่าบาทหายไปครึ่งหนึ่งแล้วนะครับนี่ขนาดสู้นะครับหายไปครึ่งหนึ่งแต่เจตนาของผมผมมองว่ามันมันไม่น่าจะใช่แบบนี้นะครับผมก็เลยยื่นอุทธรณ์ต่อนะครับศาลอุทธรณ์ภาคสองนะครับก็เลยทำคำพิพากษาเดี๋ยวผมปิดนิดนึง ศาลอุทธรณ์ภาคสองนะครับมีคำพิพากษามาแล้วนะครับว่าอ่าทีเนี้ยอ่าการที่ละครับโจทก์นะครับซึ่งเป็นบริษัทไฟแนนซ์นะครับส่งหนังสือบอกเลิกสัญญานะครับตรงนี้นะครับแล้วมายึดรถก่อนสามสิบวันนะครับประมาณนี้นะครับปรากฏว่าศาลเขาเห็นว่านะครับการที่โจทก์มายึดรถไปก่อนเป็นการที่โจทก์ไม่ปฏิบัติตามสัญญาเองนะครับเมื่อโจทก์ไม่ปฏิบัติตามสัญญาเองจึงถือว่ารถคันนี้นะครับเลิกสัญญากันโดยปริยายนะครับที่ศาลชั้นต้นวินิจฉัยมา ศาลอุทธรณ์ไม่เห็นพ้องด้วยนะครับพิพากษายกฟ้องโจทก์นะครับเคสนี้นะครับหกแสนกว่าบาทไม่ต้องจ่ายเลยสักบาทนะครับค่างวดคงค้างก็ไม่ต้องจ่ายเพราะว่าในคำฟ้องของศาลชั้นต้นเขาไม่ได้ขอมาไม่รู้หลงลืมหรือว่าด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่เขาเรียกเฉพาะค่าส่วนต่างมาหกแสนกว่านะครับนึกดูเคสนี้ถ้าไม่จ้างทนายไปสู้คดีเป็นยังไงผลนะครับปลายทางยังไงก็ต้องจ่ายเต็มหรือว่าถ้าสมมติว่าจำเลยของผมถอดใจตั้งแต่ศาลชั้นต้นนะครับเอ้ยทนายไม่เหมือนที่โม้ไว้เลยนี่ว่าไหนบอกว่ายกฟ้องได้นะครับสามแสนกว่าตรงนั้นก็ต้องจ่ายอยู่ดีแต่บังเอิญเคสนี้นะครับลูกความผมดันจนสุดสายนะครับก็เลยพิพากษายกฟ้องหกแสนบาทนะครับไม่ต้องจ่ายสักบาทจ่ายเฉพาะค่าจ้างทนายความแต่ค่าจ้างทนายความไม่ต้องมาคอมเมนต์ถามกันนะครับผมไม่สามารถตอบได้นะครับเพราะว่าในส่วนของค่าจ้างทนายความแต่ละเคสแต่ละรายเนี่ยความยากง่ายไม่เหมือนกันที่สำคัญผมไม่สามารถบอกได้เพราะว่ามันจะผิดมรรยาททนายความและที่สำคัญเป็นการตัดโอกาสในวิชาชีพด้วยกันนะครับใครอยากรู้ตรงนี้หลังไมค์มานะครับใครมีคดีเช่าซื้อคืนรถยึดรถอะไรต่างๆนะครับมันมีช่องทางให้สู้มากมายเลยนะครับตรงนี้นะครับผมบอกได้ไม่หมดจริงๆแต่ผมสู้มาเป็นร้อยคันแล้วนะครับปรึกษาได้ที่สำคัญเมื่อท่านมีปัญหาพวกนี้โดนฟ้องคืนรถนะครับรีบปรึกษาทนายใกล้บ้านเลยนึกถึงใครไม่ได้ก็นึกถึงทนายปวีณคนนี้ละกันเป็นคนสุดท้ายนะครับ